เที่ยงนะ โอ้ยที่ผมไม่หวังไม่ได้นะ
พอก่อนเอาแหก
เก็บเอาไปเลยเรื่อย
กัน นี่มันไปเอากูมาอีกให้
เออ บวกกันหน่อยครับปลาบวกกันหน่อย
เดี๋ยวให้เอ็กไปดีกว่าไป
วานเอาวานเบิ้งคนวานนั่นน่ะ
เอาแหกความมาเลยนั่นความนั่น
หัวมันก็ถือแล้วมันอยู่แต่นั่นเนาะแหนั่น
อืม
ปลามันอยู่ข้างล่างแหม
เออเอาลองเบิ้งเป็นจังไหนเฮ็ดได้
สีขาว
บวกกันหน่อย
เฮ็ดเลย
ปลาหลันปลาหลัน
เอาเผาบ่บานนี่
เรียงมันก็เป็นเขา ปล่อยมันดีให้มันปักเอาเอง
เออ
เออบวกกันหน่อย
เอาวิธีจับปลา หลายแบบ ไป ก่อนอ้อมไปทางอื่นลงมันไปยาก
บ่บ่เขาก็มีละ
ว่า
ตัวใดมันบ่ดีมันก็บ่เขา
เอาเครื่องมาครับ ครับบ่
ดันเลยดันเลย
มา
เฮ็ดปลาสู้โตเหรอ
บักตามดีไม่ง่ายเครื่องซอยบัดนี้
ตามมันไปบ้านแล้วมันไปเฮ็ดปลามันสิไปก้อยปลา
สิให้ง่ายเครื่องไปพุ่นซอยนี่
เดี๋ยวเอ็กยูยูด้วยเอ็กไปเอาอัน
แต่น้ำมีอาวุธเว้ย
คู่ มันเอาใส่บ่หมดเลยนี่ปลาอยู่นี่
นี่น่าอาวุธนี่บ่ค่อยจัง
พี่อาจบ่มีคู่เลยนะ
บ่บ่มีดอกยางไปหาเลย
โอ้เขา
ตัวนี้ว่าเลิกชอบตัวนั้นเนาะ
ตู้ปลาจะอยู่นี่นี่ก่อน
ไล่ไปก่อน
ปื๊ดปลาซิวไม่ไปตะออนซ่อน
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวสิให้
ขนาดนี้ปลาคอยมันบ่เลย
น้ำไหลลงมาคืนเหรอ
เออมันบอกในข้อมันข้างหลัง
อืมปลา บวกกันหน่อยมา
อย่าอย่าประมาทได้ตูมมันเห็นกับปรากฏหลาย
นะ
เอาคู่มาให้บักตูมนะมันนึง
เอาวิ่งบ่ตรง
เออเอาหวิงคืออยู่
เอาแบบใดเอาแบบฟองใส่ตาเฮือจังไหน
มนุษย์หัด
แนม
พูดอะพวกเธอบักตูม
น้ำขึ้นลายๆเถอะ
ไหลมาน้ำสายเด้
อืม
เดี๋ยวจะเฝ้าไปตีนหมดเลย
เออมันแบบเป๊ะๆมันเลย
ปลาดุกแกนี่ปลาอย่างนี้ห้อย
นี่บ่ โอ้นี่ปลาดุกนี่
เออ
โอ้แมนปลาขี้เดือด
ว่าอยู่ หัวกัน นี่ละอยู่ลุงพูดก่อนเว้ยดีเสนากันเอาขึ้นไป
เอาขึ้นไป
เออมันใช่
โอ้ยว่ามันหนักเลยอย่าง
ผมจำไงก็ปลาดุกอยู่หรอก
ดึงกันบักคักนึง
เอาตอน อยู่ก็ได้ เอาคู
เอาก่อน
อยู่แต่ไกลกัน
มากกัน
อันนี้มันโดดออกได้เนาะ
ใช่อยู่ดอกเหมือนมันบกปันใดดอกบวกนั่นตีจังครับ
มา
ไปบ่ได้เลยเดี๋ยวอยู่ได้อยู่ครับ
อืมตัวนึงปลาดุกปลาดุก
ซื้อเรือดูดขี้ต้มบ่ต้องเอาแม่ข้อก่อนปลาดุกนี่นี่ข้างหลัง
อุ้ยปลาดุกขึ้นไปฮะ
ปลาดุกอันมีธุระซะน่ะ
โอ้ยอย่าแล้วค่อยลงสิเนาะโอ้ยไปย่าง ขึ้นบ่ได้
เนี่ยปลาดุกนี่สุดละ
ปลาดุกรีบ
มันดาบมันหางมันดี
รู้จัก รู้จักเดี๋ยวปลาดุกรีบปลาดุกด่วน
ปลาดุกอัน ดาอีก
มีธุระ ปลาดุกมันมีธุระ
อันนี้ก็ปลาตัวนี้
อืม
โอ้โอ้ไอ
มันถือแฮหลักขึ้นมา
ไล่ปลามือเหลียวก่อนเขาจึงจกหาปลาดุกบัด
เออ หน่องมันเอาขึ้นมาเมื่อกี้
ปลาคอใหญ่ก็ใส่อีก นี่บ่
นี่อยู่ในนี้ละ
เฮ้ยถ้า ถ้ามีผุงแล้ว
โอ้โหเนาะ
นี่นี่